สำบายดีพี่น้อง เวทีเรา รออะไรยังไม่ตั้งเวทีเลยพี่น้อง เวทีเฮายังบ่ทันได้ตั้ง ทีมงานเรามาหมดกันหรือยังเนาะนี่เนาะ ตำบักหุ่งบ่แม่ ป๊าด ทางนี้ได้กินหยังเนาะนี่เนาะ <laughs> โอ้ เบิ่งหยังเนาะบัดนี้
เบิ่งหมอลำ
โอ้ย ยายไลรอแล้ว ยายไลไปอาบน้ำแล้ว
อาบแล้วเด้
ลูกสาวทันได้ลงมาติ ว้าย ไปเอิ้นทำไม
5 โมงแลงมันสิลงมา
แม่ 5 โมงแลงเลยบ่
มันก็ตื่นนำตลอดได้ล่ะ ก็นอนเล่นอยู่นี่ล่ะ
พุ่นน่ะหลานเพิ่น อุ้ย คือว่าหลานเยี่ยวแตกติ
หาแม่มัน
แม่มันก็เยี่ยวแตก หลานก็เยี่ยวแตก
อู้ กลายเป็นรถเยี่ยวแล้วล่ะ
โอ้ย เอานมหยังให้หลานกินล่ะนั่นน่ะ
มันกินอิ่มทิพย์ อิ่มทิพย์
มันบ่มีหมู่ก็สิเอาหลานเนาะเป็นหมู่เนาะ โอ้ แม่นหยังนี่ขอดอ้อปอย
ใส่ถุงเท้าข่อย ใส่มื้อแลง
พุ่นน่ะรถเพิ่นพี่น้อง โอ้ย พ่อยุทธสิมีวาสนาบ่เนาะ
ไม่ มันขึ้นอยู่กับว่า มันขึ้นอยู่กับว่าสิซื้อบ่ซั่นล่ะ คนเฮามันซื้อได้หมดล่ะ
ซื้อได้แต่วาสนาสิมีบ่
มี คือเก่า
สิมีซื้อได้ซื้อ
มันอยู่ในนี่แหม นี่ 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 มันอยู่ในใจ ใจมันอยากได้มันก็ได้
โอ้ย หาบ่มีเงินก็สิได้ติ มีแต่ใจซื่อๆ
ใจมันบ่ มันมีซุคนละเงิน แต่ว่ามันสิซื้อบ่เท่านั้นแหละ มีซุคนเงิน
มีซุคน มีหลาย มีหน่อย มีหลาย
มีหน่อยมีหลายก็ว่ากันไป เขาตั้งเวทีไป
บ่
โอ้ย
บ่ทันได้ตั้งก็เลยย่างมาเล่นนำยายไล
บ่าย 2 เขาก็ตั้งทันดอกวง มาตรฐานอยู่แล้ว
คันเล่น 3 ทุ่มเขาเจ้าก็ บ่าย 3 เขาเจ้าก็ทันอยู่
ทัน
คัน 3 ทุ่ม
3 ทุ่มตรงเลยเหรอ
แม่น
แต่ว่ามีรำถวายด้วยมื้อแลง
เขาเจ้าก็สิแล้วประมาณทุ่มนี่แหละ
มีรำถวายเหรอ มีแผ่เงินพร้อม พอโยนหูไปบุ รำถวายแผ่เงิน
เฮามาที่แรกมีบ่เจ๊ไล
พวง มีแล้วเนาะ
ลำถวายที่แรก
ย่างไปพุ่น
มีอยู่เด้เนาะ
มี มีรำถวาย พวกมื้อนี้ไปไสหือ
วันนี้เห็นว่าตอนนั้นว่าไปอาบน้ำบ่ทันได้เห็นอยู่
อืม
มีแม่นนอนอยู่ในวัดติหึ
เขาว่าสิพามันไลฟ์สด จักสิท่าหยัง
นั่งก็ไปกลับมาอยู่เนี่ยพี่น้องก็
อืม
เบิ่งพันสองพันนี่ล่ะ
เออก็ส่ำนั่นล่ะ
แนวบ่มีแนวเบิ่งเนาะจักสิได้หยังให้เพิ่นเบิ่ง
<laughs>
<laughs>
แม่ติงมานั่งสามเทื่อรถคันนี้
รถโศกรถหมานเนาะก็มาขอโศกขอหมานนำเพิ่นนี่ล่ะ
เป็น เลขบ่ออกจักเทื่อ เลขบ่ออกจักเทื่อ
จังได๋จังสิโศกสิหมานนำเพิ่นซั่นเด้เพิ่นคือโศกคือหมานแต่เฮ็ดหยังกัน้
โอ ยนี่ว่าซั่น
โศกกับหมาน
แต่ว่าอั่นเว้าก็เว้าเนาะ บ่มีหนี้ก็บ่ได้ของเดะ
แม่นบ่ยายไล
ไม่มีหนี้บ่ได้ของคัน <coughs> สิเก็บ เงินท่าซื้อเงินสด ตายก่อนบ่ได้ขี่
ยายไลก็บ่มีภาระหยังเนาะ
โอ้ยส่ง
ลูกก็บ่เต้า
พ่อใหญ่แฮ่งป่วยเดี๋ยวนี้แฮ่งเจาะหน้าท้องเจาะอันนี้ก็
ได้เสียเงินอยู่ติ
อ้าวมันก็ค่าน้ำมูกน้ำมันค่ากินคนเฝ้าคนป่วยหั้นเดะ
เออ
เออก็มื้อละ ตีไปโลดมื้อละพันเอ้า ตีไปโลดมื้อละพัน
ก็ให้ไปบัดติให้นะอันเฮาบ่ได้ไปเบิ่งไปดูแลเนาะ
แม่น
ให้ผู้เพิ่นกำลังใจไป
แม่น
ผู้เฝ้า
กำลังใจไป
แทนเฮา อ้ายเจ้าติยายไล
อ้ายละเบิ่ง
ยายไลเป็นลูกหล่า
อ้ายกับ แม่น อ้ายเบิ่ง โอ้ยอีแบมแบม
เพิ่น
มานี่
เออ
ได้นอนอยู่บ่หะ
สวัสดีค่ะ
พ่อสวัสดีค่ะ
ได้นอนอยู่บ่
กำลังตื่นลงมาแต่ในรถบัสนี่
นอนมา
อี
นำรถ
น่ะมันตื่นไป
บ่รู้ค่ะอยู่คนละคัน
อ๋อเธออยู่คันใด
หนูอยู่รถผู้ชาย
เอารถคันหนึ่งอยู่ไสลูก
อ๋อ เออ
ยังบ่เห็นบ่แม่
เอ้ยสามคัน
เอาบ่แม่นเพิ่นมาบ่ทันฮอดบ่ค่ะ
แหมเขา
รถผู้ใดนี่รถคันใดบ่ทันมา
แต่ว่าวันใหม่รถคันนี้เด้อค่ะรถผู้หญิง
น้องแบม
ปีอยู่ไสล่ะปี
แม่ไปซักผ้า
อืม
รถผู้ใดบ่ทันมาน้องแบม รถบัสนี่
เออ
ผู้หูจักผู้มานำรถบัส
แม่รถอาจารย์นักดนตรีบ่ค่ะ
เออ
นักดนตรีบ่
แม่นค่ะ
เป็นหยัง
ห้างบ่หึ
รถที่บ่ทันมานี่น่าจะเป็นรถอาจารย์นักดนตรี
จำพ่อบ่ทันได้เห็นเขาเจ้าลงรถ
อาบน้ำแล้วตินี่
บ่ล่ะพ่ออาบมื้อเช้าแล้วก็ขึ้นรถนอน
บ่ อืมอาบอยู่บ่จักหน่อยนี่
อาบแล้วเนาะค่ะ
โอเค มานบ่ซุมื้อนี้มานบ่
ก็แล้วแต่มื้อค่ะ
ไปเรื่อยๆเนาะลูกเนาะเฮาบ่
อืม สู้ต่อไป
เฮาก็บ่
สู้
ว่าหวือหวาเนาะ
ยายเป็นจั่งใดอยู่บ้านยายยาย
ไปเรื่อยๆดีแล้วลูก
ยายก็สบายดีอยู่ค่ะ
อยู่ใกล้อันนั้นบ่ใกล้ชายแดนบ่
ก็บ่ไกลบ่ไกล
แล้วเราได้ยินเสียงระเบิดบ่
ได้ยินอยู่ค่ะ
แล้วอยู่จั่งใดผู้เดียวเฮ้ย
เลาก็อยู่นำหมู่เพิ่นล่ะอยู่นำบ้านนำหยัง
อืม
เลาก็บอกเลาว่าให้เตรียมของไว้คันเพิ่นพาอพยพก็อบเลย
ก็ไปนำเขาโลดบ่ <laughs> อ้าว
แม่นค่ะ
เอามันอยู่ไกลจากหม่องเฮาสิไปเล่นนี่บ่ลูก
แม่หม้องเราไปเล่นไกลกว่าบ้านหนูอีก
ไกลบ่ยายไลวันที่ 23 แม่ล่ะ
แม
เดะ
่
เพิ่นคือบ่อันนี้ว่าเฮาก็ย้านอยู่เด้เนาะ
หนูก็คิดว่าอยู่ หนูคิดว่าอยู่ว่าเพิ่นสิยกเลิกบ่หรือว่าเพิ่นสิเลื่อนบ่
มันไกลเท่าใด
เพราะมันไกลกว่าหนูอีก
แต่ว่า24น่ะยกเลิกแล้ว
อืม
ค่ะ
แม่น22 24ยกเลิกเหลือแต่ 23 แต่เฮาก็
เดี๋ยวบ่กล้าไปนำเด้อ
23นี่ไกลเติบอยู่เดะ
ย้านอยู่เด้เนาะ
แน
แม่ไกล่อยู่
อืม ตั้งแต่อยู่บ่ยากก็ว่าอั่นมันนั่นดึกมันมั่ว
แม่น
มัน
ก็จะไป
ค่ะ
มามั่ว
พักแรมมันอยู่หั่นล่ะ 23
ป๊าด
อุ๊ย
พ่อคือเสริมผลิตภัณฑ์ความงามคักแท้
เนาะ
บ่
อู้จะแม่นเพิ่นงาม
ซื้อบ่
มันมีโปรแม่นบ่คะ
คักงามแน่
ไม่ใช่ซื้อไว้นี่คือ
พุ่นน่ะผลิตภัณฑ์ความงามเอ
อันนี้หาบ่ค่อยมีนี่
้ย
ค่ะ
ข้อยใช้แต่สีเขียวมาเกือบ 20 ปีละใช่ซื้อไว้ซื้อไว้อันนี้ก็ครีมอาบน้ำอัน
แพนทีนบ่ แต่ว่าอันนั้นก็ใช้ดีเด้อยายไล
นี้ทาผิว ฮะ
โดบยายไล
โอ้ผมใส่บ่ได้จักสีอื่นก็ใช้ไม่ได้ต้องใช้สีเขียว
เด้ แพนทีน
ถ้าสั่นคันหัว
พ่อหนูใช้อันนี้บ่ได้เลยคันหัว
แม่นบ่มันแล้วแต่คน
ใช้ได้แต่อันเคลียร์
พุ่นน่ะน้องแบม
อิหยังนี่พ่อ
ผลิตภัณฑ์
ครีมเฮิร์บโก
ความงาม
โอ้
ก็อันนี้
แต่พ่อเพิ่นผู้ดีเนาะ
โอ้ยเอาพอดี
เอ้ยก็ลองเบิ่งเสร็จแล้วพุ่นน่ะผลิตภัณฑ์ความงามยายไลพี่น้อง
<laughs> พ่อกินข้าวไป
ของเพิ่น
กินแต่อันเสาละอีพวกมันนี่ไปใช้สิหายมันหนวดขาได้เลย
น้องมันนี่ไปรีนอนอยู่ไสบ่เราก็อยากไข่อยู่เด้
ไป
พวกมันนี่เราไข่อยู่
แมน เปิดร่างนอนคนละ20 20มีพัดลมให้พร้อม
คักเนาะ
ลม
ป๊าดพ่อไปเอาไฟมาแต่ไส
ไฟรถ
ไฟแบต
โอ้ เอาคือดีแท้
เปิดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งถ้าเปิดแต่พัดลมเลย
ไฟแบตรถ
โอ้
เปิ
คันเปิดแอร์
ดแอร์ได้ประมาณ6 ชั่วโมง
อยากรวยคือพ่อเดะสิมีรถบ้าน
บ่แม่นรวยติดหนี้
สิได้มีรถบ้าน
อย่าว่ารวยอีหลี
รวยก็ว่ารวยเถาะพ่อ
อืม รวยก็รวยโลดเนาะน้องแบม
ติด เดี๋ยวจะมีคนรวยกว่าเฮาอีกอยู่
ค่ะ
มีแล้วลูกสาวเพิ่นพุ่นล่ะเนาะ
เดี๋ยวจะมีคนรวยกว่าเฮาอยู่แบม
มีฮอดมาม่ามามื้อ มีครบพร้อม
เอายายไลแม่นอีหยังแป้งบ่นั่นเป็นตลับหรือน้ำหอมหรือหยัง
ระยะไตระยะสุดท้ายเข้าระยะยังระยะหาบ่เจาะหน้าท้องเห็นไหม
จักมันมีจักระยะแล้วบ่รู้จัก
เจาะหน้าท้องแล้วว่าสิเนาะ FC ทักมาถาม
หนูไปก่อนเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า ยืนตากแดดอยู่อันแม่ตีนก็บอกให้ลูกไป
เอ้า
เอามัน
ได้สู่
ข่อยก็ยืนคืออะไรยายไล <laughs> ฉันก็ยืนตากแดดคือโอ้ยเฮามายืนตากแดดก็บ่เอาหยังให้เฮาเด้เนาะ
บ่เป็นหยังดอกค่ะ พี่ก็ตากอยู่
เอ้ย
บ่มีหยังแต่นี่ก็บ่มีหยังมันมีแต่หมอยกับรอยยิ้ม
เฮามายืนตากแดด อยู่ก็บ่อันเอาหยังให้เฮา
พูดนะ เขาเจ้ากินหยังซั่นแม่หมูกระทะ
หมูกระทะข้างถนน มามา
มาเด้อแม่ พ่อมากินเนื้อย่าง ต่อสามเลี้ยง
ป้าซ้อสาม ปะโถ เอาผู้หนึ่งคือนางคำ
เขาบ่เอิ้นบ่กล้ากินเนาะ
โอ้ แต่ลิตูนแท้
บ่ได้ออกเงินนำเขาเจ้า
บ่ได้ออกเงิน
เขาเจ้าออกผู้เดียว
คือแต่ลิตูนแท้สาม
กินก่อนแหม มันเหลือค่อย
โอ้ย ก็สิบ่เหลือแต่มันใหม่ๆ
ให้มันเหลือก่อน เขาอิ่มก่อน
เนี่ย เออ เอาเยี่ยมจิ้มเนี่ย ไม่ใช่หนุ่ย
เอากิน กินมาแม่ แม่นุ่ยมากินนำลูกนำเต้า อย่าไปเครียด ให้ลูกให้เต้า
เขาบ่ว่าจังซั่นแหม สิกล้าอยู่
แม่ อีแม่ก็อย่าสิเว้าไปก่อนไหล จักว่าเขาเอิ้นบ่เอิ้น
เอิ้นแม่แท้แม่ละสาม
ว้า หน้าบางเนาะ บ่แม่นคนหน้าหนาปานนั้นเด้
เอาเก้าอี้ เอาลง เอาเก้าอี้ให้เรานั่ง
มันนั่งเก้าอี้
เอิ้นแม่ เอิ้นแม่ แม่งอนอยู่พุ่นน่ะ
แม่แฮงมืบอยู่
เรามากินน้ำหมูแล้วมันเดี๋ยวไปกินวัด
มึงอะไปก่อนหมู
จ้า เอาน้องเปียงกินข้าวน้ำมันแม่
ยังมันขึ้นอยู่บ่ได้เลย ยังมันแรงมาก
ลูกสาวบ่หิวติ บ่แดดไล่บ่ล่ะนั่นแม่
มันให้มาหน่อยเดียวนึง
ครับ เดี๋ยวล้างมันหน่อยนึงแล้ว
นี่เปลี่ยนร้านใหม่
อันได้รับแล้วบ่รู้เรื่องฮอดแดดติ เด็กเล็กเด็กน้อยก็ได้
เนาะ โลโลอยู่แม่เนาะ
โทรไปสั่งติล่ะ
บ่ มันเป็นคือหมูบ่หมักเดี๋ยวนี้แม่
เออ เอาว่ากันไป
ได้ยินว่าเขาเจ้ากินนอกแก้มอยู่บ้านแพงเลยสั่งให้หมาพุ่น
โอ้โห
โอ้เนาะ
แต่ว่าหมาอยู่ทั้งรถครัวนี่บ่ได้กินเลย
หมู หมู
หมู
มันเป็นหมา
หมูว่าเป็นหมาบ่ เอาพี่น้อง เฮ็ดที่เฮาตั้งไป เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง